สวัสดีครับผมนะฮะตอนนี้นะครับผมโอเค
สวัสดีครับ
TTautospeed ของเรานะครับวันนี้ on tour มาอีกแล้วครับผมมากันที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไร
ใช่ครับร้านห้องกี่ครับ
เรามาเพราะอะไร
มันมีงานไงเป็นงานแบบว่างานโชว์แสดงสินค้าแล้วก็เป็นงานแข่งรถด้วย ใช่ไหม
กับงานที่มีชื่อว่า
โตโยต้ากาซู
Racing Motorsport 2020 นั่นเองนะครับงานนี้เนี่ยฮะก็คือจะมีขึ้นในวันที่
ครับผม
22 แล้วก็วันที่ 23 นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้มาเขาเรียกว่าทำงานนะครับร่วมกับร้านห้องกี่
กับ 23 ใช่
นะครับผมที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็ถือว่าเป็นร้านประดับยนต์นะครับที่ได้รับการไว้เนื้อเชื่อใจนะของคนที่อยู่ในภูเก็ตนะครับผมให้ไปออกงานนะครับในงานนี้นั่นเอง
ใช่ เดี๋ยวเราจะมีสินค้าใหม่ๆออกงานด้วยนะครับก็คือมีตัว Top Speed นะครับ GPNE แล้วก็เกจวัด OB2 รุ่น TS8 TS9 TS10 Navigator ด้วยนะครับ
ครับผมนะครับเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศงานกันด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่งานนะครับ TOYOTA Gazoo Racing Sport นะครับที่ภูเก็ต
ครับผม
นะเบิร์ต
วันนี้เนี่ยก็ถือว่าครึกครื้นนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยโตโยต้าเขาก็ได้เอารถนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นสุดยอดรถของเขาเลยนะฮะกับ Toyota Supra นะครับมาเปิดตัวรวมถึงวันนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะฮะรวมถึงมีการประกวดด้วยนะครับกับรถโตโยต้านะครับผมเป็นการประกวดแบบรถแต่ง
ใช่ เดี๋ยวเราไปดู
ใช่
บูธแล้วก็ไปดูบรรยากาศภายรอบๆกันนะ
ใช่ครับผมและที่สำคัญวันนี้นะฮะเรามาออกบูธด้วย
ใช่ครับผม
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่างานวันนี้เป็นยังไงครับ
ไป
ครับผมและตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันที่บูธนะครับผมในงานของ Toyota Gazoo Racing Motorsport 2020 นั่นเองครับแล้ววันนี้เนี่ยเราก็มีโอ้โหมีสาวสวยด้วย
ใช่ครับผม
นะครับมาแนะนำสินค้าด้วยเนาะใช่ไหมครับเอาวันนี้มีอะไรกันบ้างครับผม
เอาละค่ะ สวัสดีค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอแนะนำก่อนเลย นี่ตั้งอยู่ที่นี่นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาหลอดไฟหน้า LED นะคะรุ่น GPNE ของเราตัวนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะคะ ระดับ high-end นะคะ คุณภาพสูงสุดที่รับประกันได้ว่าคุณภาพของเราดีจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟคมชัด
ใช่
เรียกได้ว่าแล้วเราก็การันตีด้วยนะคะ
3ปีเลย
ยอดขายของเราทั่วโล และที่สำคัญค่ะเรารับประกันคุณภาพยาวนานสูงสุดถึง 3 ปีเพราะฉะนั้นแล้วของดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้ค่ะ
เรามีเกจวัดด้วยนะ เรามีเกจวัดด้วยวันนี้เรามาครบหมดเลย ทั้งหลอด LED GPNE นะครับ ทั้งเกจวัดจาก TT Auto Speed นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ คันเร่งไฟฟ้าจาก Top Speed นั่นเอง ที่เคยไปเปิดตัวที่ลาสเวกัสมาแล้ว
ครับ
วันนี้มาเปิดตัวที่ภูเก็ตนะครับ
เดี๋ยวไปดูนึงนะ
เดี๋ยวเราไปดูนะฮะข้างในโอเค
ได้
แล้ววันนี้ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ที่จะต้องพูดกันเลยนะครับ ก็เพราะว่าวันนี้นะฮะเราได้เป็นแขกรับเชิญนะครับ เราร่วมงานนะครับกับร้านห้องกี่ประดับยนต์แอนด์ซาวที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับ ซึ่งที่ร้านห้องกี่เนี่ยเขาก็มีสินค้าอีกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างครับผม
จริงๆแล้วเรามีสินค้าประดับยนต์มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งจอนะคะสัมผัส Android เรียกได้ว่านะคะไม่ว่าคุณจะโหลดแอปนะคะจะเป็น Play Store โหลดแอป Play Store เข้ามาแล้วนะคะจะดู YouTube หรือว่าจะดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆ สามารถเล่นได้กับเครื่องนี้เครื่องเดียวเลยค่ะ และต่อมานะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ New Lock นะคะให้คุณนะคะได้สัมผัสถึง New Lock ที่มากประสบการณ์นะคะกับตัวนี้ค่ะ
ครับผมนะครับก็เท่ากับว่างานดีงานเดียวนะครับ ได้ครบทุกอย่างนะครับในเรื่องของการแต่งรถยนต์ เพราะฉะนั้นครับเอาฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่อยู่ที่ภูเก็ตนะครับ เรามี partner เรามีพันธมิตรนะครับผมกับตัวแทนจำหน่ายสินค้า แต่เพียงเจ้าเดียวในจังหวัดภูเก็ตกับร้านห้องกี่ประดับยนต์แอนด์ซาวด์นะครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าจะสอบถามนะคะว่าอยู่ทางไหนค่ะตรงไปเลยนะคะทางบายพาสของเราค่ะก่อนลงอุโมงค์ค่ะเข้าในเมืองภูเก็ตนะคะจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะและจะเห็นเลยค่ะป้ายห้องกี่ตัวใหญ่ๆนั่นเองเลยค่ะ
ครับผม
Purchase your tracks today.